สะพานใหญ่ชางเต๋อเป็นสะพานที่ยาวเป็นอันดับที่สี่ของโลก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาหลักฐานอ้างอิงโดยตรงมายืนยันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าววิทยาศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง บี บี ซี Science Focus ก็ยังจัดให้สะพานฉางเต๋อเป็นหนึ่งในสะพานที่ยาวที่สุดในโลก และถูกจัดอันดับให้อยู่ในลำดับที่ ห้า ของคลิปวิดีโอนี้ และอีกเช่นเคย สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เช่นเดียวกับสะพานใหญ่ปักกิ่ง สะพานใหญ่ชางเต๋อมีความยาวมากกว่า หกสิบห้า ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นงานวิศวกรรมขนาดมหึมา จุดเด่นของสะพานนี้ก็คือการออกแบบเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยใช้ระบบรากฐานแบบตอกเสาเข็ม ซึ่งถือเป็นเทคนิคทางวิศวกรรมโยธาที่จะช่วยให้โครงสร้างสามารถต้านทานแรงดึงและแรงอัดที่อาจจะเกิดขึ้นในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดแนวสะพานจะ